ลุงเปียจะไปไหนคะลุงเปีย
จะมาเก็บพริก
เก็บพริก เก็บพริก
จะมาเก็บพริก
เอาไปทำอะไรอ่ะ
จะไปเที่ยวบ่อน้ำร้อนอีกเองคนวันนี้ บ่อน้ำร้อนแต่นี่มันคนมากเกิน แล้วก็เก็บพริกนี่ จะไปทำ น้ำชุบ ปลาดุก
น้ำชุบคืออะไรคะน้ำชุบ
น้ำชุบก็น้ำพริกปลาดุกอ่ะ
อ๋อน้ำพริกปลาดุกอ้าวแล้วปลาดุกมาจากไหนอ่ะ
ปลาดุกวันเพื่อนก็ตกแล้วก็เอามาให้
อ๋อเหรอโอ
มีอยู่ 5-6 ตัว
้ โอ้น่าอร่อยนะ
ก็ ไม่ต้องใส่เยอะเราพริกใส่มากมันเผ็ดนะ
อืม
เก็บยอดมะขามด้วยเหนียว เก็บไป
โอ้แล้วเอาใบตองมาทำอะไรคะลุงเปีย
จะเอาไป โอ้ปลาดุกให้มันหอมเวลาย่างทำปลาดุกย่างก่อนแล้วก็มาทำน้ำพริกปลาทูตอนเย็น
อ๋อตอนเย็น
ไปเก็บพริกอีกต้นนึง
อ้าว ไปเก็บพริกที่ไหนอ่ะลุงเปีย
จะไปเก็บพริกดอกใหญ่ในการ์เด้น
อ๋อ อืม
ฝนตก
โอ้
วางไว้ก่อน ต้นนี้ก็มีพริก เก็บนี้หน่อยก็ได้ เก็บพริกดอกใหญ่
สวนลุงเปียนี่ร่มรื่นเนาะมีทุกอย่างเลย มีพริกด้วย
นี่พริกดอกใหญ่เอาไปเป้า
พริกดอกใหญ่
เศรษฐกิจพอเพียง ของไหนล่วง เอาครับ สักไม่กี่เม็ดก็พอพริก พอพริก สัก แบบ ดอกขี้ลูกก็มี เอาเจ้าอมคุณไหม ไม่ต้อง เจ้าอม ยาวยาวไว้เจ้าอม
อืม
มะเขือพวงเอาไหมยาว ตัวสนุกพี่ขึ้นแล้วไป อันขึ้นรถ จะไปปิกนิกช่วงกลางคืน
อ้าวเอากิกกี้ไปด้วยเหรอตา
พาไปกันเดี๋ยวนี้
โอ้ โอ้โห กิกกี้กิกกี้ได้ไปเที่ยวด้วย แหม คุณตาใจดีนะ คุณตาใจดีนะ
ขึ้นไป ขึ้นไปนี่มานี่ มานี่ กิ๊กกิ๊ก come here come here ขึ้นไป นี่จบ นั่นแหละ
เห็นไหมคะกิกกี้รู้เลยวันนี้กิกกี้ได้ไปเที่ยวกับตาแล้ว ตาใจดี เอากิกกี้ใส่รถไปด้วย
เดี๋ยวหมุนอันนี้ไปก่อนนะ
จัดเข้าที่เข้าทาง โอ้โห สุดยอดกิกกี้ ไหนกิกกี้หันไปทางไหนดูสิ กิกกี้ say hello หน่อยกิกกี้ กิกกี้ say hello ซิวันนี้กิกกี้ได้ไปเที่ยวแล้วไปค่ะ ชมสองข้างทางนะคะ ระหว่าง การเดินทางไปแช่น้ำร้อนของ pia nuch กับลุงเปียค่ะ ฝนกำลังตั้งเค้ามืดครึ้มมาเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง หลับแล้วกิกกี้โอเคยายไม่เรียกแล้ว มาแวะทานอาหารกันที่ คาเฟ่ตรงนี้ค่ะ อาหารอร่อยค่ะ ค่ะ เข้ามาข้างในร้านเขาเห็นไหมคะ โอ้ สวยจังเลย
น้องน้ำใจหวาน
ดูนะคะ ภายในร้านเขาค่ะ คลาสสิกมากเลยค่ะ pia nuch เคยมาแล้ว อาหารอร่อยค่ะ เลยมาแวะกันอีกค่ะ ข้างในเขาก็เห็นไหมคะ มาแล้ว สวยงามค่ะ คลาสสิกเลยค่ะ เป็นผับข้างทางค่ะ